พวกมึงเห็นลิเวอร์พูลเขาทำกันไหม เห็นไหม เขาทำกันยังไง เขาถึงชนะได้ พวกมึงเห็นสเปอร์เขาทำกันไหม เขาทำยังไง เขาถึงไม่ยอมแพ้ แรดฟอร์ด มึงเป็นอะไร ทำไมมึงถึงไม่ไล่บอล ฮะ ทำไม อ๋อ ไล่บอลไม่ถนัดถนัดไล่โค้ชอย่างเดียว เออดี ระวังไว้นะแรดฟอร์ดมึงเนี่ยจะไม่ได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทรู้ป่ะ เพราะเขาให้เฉพาะคนที่ใช้จับจ่ายแต่มึงเนี่ยจับไม่เคยจ่ายเลย เลี้ยงแม่งอยู่คนเดียวอยู่อย่างนั้นอ่ะ คราวหน้าเนี่ยนะเอาบอลลงไปสองลูกเลยอีกลูกหนึ่งให้มึงคนเดียวเลยเอาไปเลี้ยงเดี่ยวเลย เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งเขาไปแย่งกันเองในสนาม นี่มึงรู้ไหมแฟนบอลเขาจะเฮกับมึงตอนไหน ไม่ใช่ตอนมึงได้บอลนะ ตอนมึงถูกเปลี่ยนตัวออกเขาเฮกันทั้งสนาม แล้วพวกมึงก็พอกันได้แล้วนะไอ้เตะไล่โค้ชเนี่ย พวกมึงไล่กันมากี่โค้ชแล้ว นี่หาโค้ชมาให้พวกมึงกันทั้งโลกแล้ว มึงจะเอาใครอีก พวกมึงจะเอาไหมมาโน่โพกิ้งอ่ะเพิ่งจะว่างงานจากทีมชาติไทยเนี่ยเอาไหม จัดตัวผู้เล่นไม่ต่างกับเทนฮากเลย เอาแบ็คขวามาเล่นแบ็คซ้ายเอาแบ็คซ้ายมาเล่นเซนเตอร์เอาปีกขวาไปเล่นปีกซ้ายเอาปีกซ้ายไปเล่นปีกขวาไม่ได้ต่างกันเลยมึงเอาไหมถ้ามึงจะจัดตัวผู้เล่นมั่วขนาดนี้มึงไม่เอาโอนาน่าไปเล่นกองหน้าซะเลยล่ะมันใช้เท้าเก่งไม่ใช่เหรอ เออโอนาน่า กูถามมึงจริงๆมึงเป็นผู้รักษาประตูจริงเปล่าวะ ทำไมเขายิงเมื่อไหร่เป็นตุงเมื่อนั้นวะ ใช้มือมึงก็ไม่เก่งใช้เท้ามึงก็ไม่ค่อยเก่ง สรุปมึงใช้อวัยวะส่วนไหนเก่งที่สุดในร่างกายมึงวะ ฮะ ทำไมตอนอยู่อินเตอร์ มึงเก่งจังวะ พอย้ายมาอยู่แมนยู มึงเอาความเก่งไปไหนหมดวะไอ้ฮอยลุนเหมือนกันไอ้กาซิมิโลอันโตนีอิริกเซนเมสันเมาอัมราบัตอย่างเงี้ยความเก่งพวกมึงหายไปไหนหมด ไอ้เจดอนซานโชมึงอีกตัว ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์นี่มึงยิงเอายิงเอา พอมาอยู่แมนยูมึงยิงออกยิงออกอย่างเดียวเลยอ่ะมึงเป็นอะไรฮะ แล้วป่านนี้มึงยังไม่ไปขอโทษเทนฮากเขาอีกเกิดเขาอยู่ไม่ถึงปีใหม่มึงจะทำยังไงนี่พวกมึงเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ย คือไม่ว่าใครจะเก่งมาจากไหนอ่ะ พอเข้ามาที่เนี่ย ทั้งพรสวรรค์ทั้งความสามารถของพวกมึง หายไปหมดเลย ที่นี่โอลด์แทฟฟอร์ดนะเว้ย ไม่ใช่รีสอร์ท แล้วพวกมึงทั้งหลายก็ไม่ใช่พนักงานต้อนรับที่จะคอยบริการให้เขาเข้ามาใช้บริการที่นี่แล้วก็รับฟรีสามแต้มกลับบ้านไปเกือบทุกนัดน่ะ ที่นี่สโมสรไม่ใช่สปา ที่พวกมึงจะลงไปเล่นเพื่อผ่อนคลาย นั่นมันสนามบอล ไม่ใช่สวนหย่อมที่พวกมึงจะลงไปเดินเล่นกันนะ แล้วต่อจากนี้ไปกูขอร้องพวกมึงได้ไหม ช่วยเล่นกันแบบมีพลังหน่อยได้ไหมช่วยกระหายในชัยชนะหน่อยได้ไหมช่วยเล่นแบบ hard power ได้ไหม ไม่ใช่เล่นแบบ soft power คือพวกมึงไม่ต้องตอบสนองนโยบายรัฐบาลของพวกกูมากก็ได้เดี๋ยวพวกกูจัดการกันเองนะ เล่นกันแบบมีพลังหน่อยเป็นแบบ hard power ไม่ต้องมา soft power แล้ว โอเคไหม นัดหน้าอย่าให้เห็นอีกนะ เดี๋ยวกูหงุดหงิดกูซื้อสโมสรแม่งเลย ไม่ได้ดั่งใจสักคน มึงเห็นลิเวอร์พูลเขายิงไหมนั่นน่ะ มึงอายเขาไหม มึงไม่อายกูอาย